สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายเดือนกันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนพฤษภาคมสำหรับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี การดูดวงก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด มิได้ดูส่วนตัว จะทำให้คนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหาร4 หลักทิบาท4 มรรคมีองค์8 หรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราก็จะดูว่าในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ไพ่เนี่ยจะมีอะไรบอกเราบ้าง และอย่างหนึ่ง เดี๋ยวจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 12 ใบ 12 ใบนี้ก็มีทั้ง 12 ตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกัน ในระหว่างที่นะเลือกไพ่ แล้วเรียงไพ่เนี่ยสามารถกดข้ามไปดูที่เนื้อหาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเลือกไพ่กันให้ครบ 12 ใบกันค่ะ ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ ทีนี้เราก็ได้ไพ่มาครบ 12 ใบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียงตามหน้าไพ่กัน ทีนี้เราเรียงไพ่ครบแล้ว 12 ใบ เราก็จะมาอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมดนะคะ อย่างตัวตนของคุณเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพฤหัสบดี ก็มองว่า คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยจะเป็นคนที่ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคือความรู้ความสามารถของคุณเองเนี่ย แล้วความที่ว่าคนเป็นคนที่มีความสุขุม ความรอบคอบ ความช่วยเหลือ เกื้อกูลคนอื่น รวมถึงการที่เป็น เดือนนี้อาจจะมีความเชื่อมั่นเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง แล้วก็เป็นคนก็ได้ อ่อมน้อมอย่างเงี้ย และข้อเสียของดาวที่คือใจร้อน อย่าใจร้อน อันนี้คือตัดไปให้เป็นคนใจเย็น ให้เป็นคนใจเย็นเนี่ย นะก็มองว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆนะ คุณจะบริหารการจัดการได้ดีทั้งหมดนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ดาวการเงินกันบ้าง ดาวการเงินคือเป็นดาวพระอังคาร แสดงว่าการเงินของคุณในเดือนนี้ ต้องใช้ความขยัน ความอดทน อย่าหงุดหงิด อย่าใจร้อน อย่ามุทะลุ คุณจะได้มาซึ่งการเงินของคุณนั้นนะคะ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะ หรือบางคนอาจจะมีงานพิเศษเข้ามา บางทีก็ไม่อยากไปทำ แต่ถ้าคุณไปทำเนี่ย มันก็เป็นเงินของคุณเองก็ได้ รวมถึงความรู้ความสามารถคุณเองก็สามารถที่จะทำให้เกิดรายได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้นะก็ขอเตือนเรื่องของการเงินนะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ที่ปัจจุบันมีเงินเก็บ อันนี้คุณมาถูกทางละ แล้วคนกรณีที่2คือคนที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ปัจจุบันคุณไม่มีเงินเก็บเนี่ย คุณลองมองกลับไปดูวิธีการใช้เงินของคุณว่าคุณใช้เงินแบบไหน แล้วหาสาเหตุเจอและตั้งเป้าหมายไว้นะคะ ว่าต่อไปเนี้ยเราต้องมีเงินเก็บจะเก็บมากเก็บน้อยเนี่ยเก็บราคาเงินเก็บจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองในภายภาคหน้านะ เพราะอะไรเวลาคุณเกษียณถ้าคุณเป็นคนโสดคุณมีเงินเก็บ แล้วคุณมีลูกหลานเลี้ยงอันเนี้ย ไม่เกิดปัญหาแน่ๆแต่ในกรณีที่คุณเป็นคนโสดคุณไม่มีเงินเก็บ แล้วก็ไม่มีลูกหลานเลี้ยงอ่ะ อันเนี้ย คุณเกษียณไปแล้ว บางทีคุณจะต้อง มาทำงานเพื่อจะมาแลกเงินเลี้ยงชีพอีก ถึงเวลานั้น เขาเรียกว่าสุขภาพร่างกายเราอะยังเหมือนสมัยตอนหนุ่มๆสาวๆอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็ฝากไว้ให้นะคะ แล้วก็ คนที่รายจ่ายมากกว่ารายรับเนี่ย คุณก็ทำบัญชี แล้วก็กลับไปดูที่รายจ่ายของคุณว่ามีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเกิดขึ้นบ้าง เช่นบางคนนะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละ เรื่องของเหล้า บุหรี่ ซื้อของออนไลน์ของจุกจิกทั้งหลาย รวมถึงการซื้อลอตเตอรี่นะได้มองว่าไปตัดเงินตรงที่ซื้อลอตเตอรี่ได้ไหม คือเข้าใจว่าทุกคนน่ะต้องการถูกลอตเตอรี่กันนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้ถ้าในพื้นเดิมของดวงชะตาคุณเนี่ย คุณไม่มีโชคจากการเสี่ยงโชค ยังไงคุณซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ถูก นอกจากเวลาดาวจรไปอยู่ในเรือนราพะเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกจากการเสี่ยงโชค แต่ก็ไม่ได้ซะทุกคน บางคนจะได้ในกรณีว่ามีคนเอาเงินสดมาให้ เป็นของกินของใช้ของสวยของงาม แม้กระทั่งชื่อเสียงความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือได้เลื่อนชั้นยศ ได้ปรับขั้นเงินเดือนก็ได้ ก็มองว่าควรจะไปตัดตรง เงินที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะ ลองดูนะคะ ว่าจะไปตัดทอนจะแบ่งไงกันก็ได้นะ มองว่า ถ้าตัดใจได้จริงๆนะ แบ่งครึ่งหนึ่งไปเลย ไปเป็นเงินเก็บครึ่งหนึ่ง ไปซื้อลอตเตอรี่ครึ่งหนึ่ง แล้วคุณก็ไปดูว่าในปีนั้นเป็นยังไงบ้าง คุณก็จะมีเงินเก็บเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้คือให้ไปพิจารณาของแต่ละคนนะ ทีนี้เราก็มาดูว่า ในตำแหน่งสาชาเนี่ยก็หมายถึง คนรอบตัวเพื่อนฝูงคุณเอง หรือการติดต่อสื่อสารต่างๆ รวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ จะมีการเดินทางพากันไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดริมน้ำก็ได้ หรือบางคนจะมีการติดต่อซื้อขาย ของกินของใช้หรืองานบริการเกิดขึ้นก็ได้นะคะ และบางคนอาจจะมีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับการต่างประเทศเอง หรือในต่างถิ่นต่างแดน ไอ้กรณีแบบนี้ต้องดูว่า เรามีธุรกิจอะไรอยู่ที่ต่างประเทศไหม หรือ มีญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศไหม เพราะว่ามันมีการที่จะได้เงินจากตรงนั้นด้วย ทีเนี้ยก็ต้องดูของบริบทของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไรนะ รวมถึง ถ้าใครแบบทำน้ำ ธุรกิจเกี่ยวกับน้ำเนี่ย บางทีคุณอาจจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้ก็ดูของแต่ละคนเนาะว่าเป็นเรื่องอะไรกัน แต่มันจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในเรื่องการติดต่อสื่อสารคุณเองอะ แต่ก็บอกว่าทุกอย่างคุณก็ต้องใช้ความสามารถของคุณเข้าไปช่วยนะ คุณอาจจะสำเร็จได้ด้วยดีก็ได้ค่ะ ทีนี้เราที่ตำแหน่งพันธุมั่ง ตำแหน่งพันธุเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณหรือคนในครอบครัวคุณเนี่ย เป็นดาวอังคารกับดาวพระราหู ก็มองว่า ในครอบครัวคุณเองอ่ะบางทีอาจจะมีความใจร้อนเกิดขึ้นก็ได้ แล้วก็อาจจะ ทำให้ มีการพูดจาที่ ไม่เข้าหู ทำให้แบบ ไม่สบายใจอย่างเงี้ย เพราะอะไรเห็นไหมคะ พระราหูพ่น ก็ได้พ่นพระขันน่ะ ออกมา ก็ทำให้คำพูดที่ออกมาอาจจะเป็นคำพูดที่แบบ พูดแล้วทำให้เราแบบเจ็บใจก็ได้ หรือตัวเราเองเนี่ยไปพูดแล้วทำให้เขาเจ็บใจขึ้นมาก็ได้ อันนี้คือถ้ามันมีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้นะ คิดว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยุดก็ได้ หรือถ้า เราห้ามเขาหยุดไม่ได้ เราก็ห้ามตัวเราเองเนี่ยหยุดให้เราไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงเขา ปัญหาตรงนั้นจะไม่ได้เกิดขึ้นนะ และถ้าเราให้วางเรื่องของถ้าบ้านรถที่ดินอะไรเงี้ย ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าอาจจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้ ถ้าบ้านกับรถเนี่ยให้ระวังเรื่องของระบบไฟฟ้า เช็คเรื่องสายไฟฟ้าให้ดีว่ามันเก่าหรือเปล่า เพราะมันจะมีเรื่องของเกี่ยวเรื่องของไฟ ฟืนไฟเนี่ยต้องระวังให้ดีๆนะคะ ทีนี้เราที่ตำแหน่งปุตตะบ้าง หมายถึงบุตรบริวารรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆของคุณเนี่ยเป็นอะไรบ้าง เป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพระเสาร์ ก็บอกว่า ลูกหลานบริวารคุณเองอาจจะมีความดื้อ ไม่ค่อยอยากจะ สั่งอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะทำ แล้วก็ อาจจะมีการ เกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นได้ในเรื่องของบุตรหลานบริวารคุณเอง จะเกิดยังไงเนี่ยบางคนอาจจะเป็นในกรณีว่าช่วงนี้คือเด็กๆมันปิดเทอมเนี่ยบางทีเขาใช้ ลูกหลานเวลาปิดเทอมเขาจะมีการเล่นเกมอะไรกันเงี้ยบางทีหรือการไปคอมเมนต์ในโลกออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลปัญหาให้ ไปคอมเมนต์เขาไม่ดีบ้างหรือเขามาคอมเมนต์ลูกหลานคุณไม่ดีบ้างอาจจะมีการทะเลาะกันอันนี้คือต้องให้ดูกันดีๆนะคะ และในเรื่องโปรเจกต์ต่างๆก็จะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เกิดขึ้นจากอะไรอาจจะ เหมือนเรามีลูกน้องเนี่ยบางทีลูกน้องเราแบบ ตัวเขามีปัญหาไม่สามารถมาทำงานให้กับได้มันก็กระทบกับ ตัวธุรกิจของตัวเอง ทำให้ส่งงานไม่ทันก็ได้คืออันนี้คือให้ไปดูตามบริบทของแต่ละคนแต่ว่ามองแล้วว่าด้านนั้นบอกว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเนี่ย ตัวตนคุณเป็นยังไงถ้าคุณตามใช้หลักเกณฑ์ตามนั้นน่ะปัญหาต่างๆคุณสามารถคลี่คลายกันได้นะคะทีนี้เราก็ดูที่ เรือนอริกันบ้างเรือนอริเป็นดาวพระราหูกับดาว เกต อริเนี่ยนะมองให้สมมุมก่อน มุมบวกกับมุมลบมุมบวกก็มองว่า คุณน่ะเวลาทำสิ่งต่างๆนี่นะ ให้ ใช้ความ ข้อดีของพระราหูเข้าไปช่วยคือ ให้ใช้ความคล่องแคล่ว แล้วก็ ความช่างสังเกต แต่ความฉลาดของคนที่เกิด วันพฤหัสบดีเนี่ยคือมีความฉลาดอยู่ในตัวแล้วอย่างเงี้ยให้เพิ่มเติมเข้าไป มันจะช่วยแก้ปัญหาหรือทำสิ่งนั้นคุณประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าไปเครียดวิตกกังวลอะไรมากว่าสิ่งที่เราทำกลัวมันติดขัดบ้างอะไรบ้างอันนี้ไม่ต้องไปกังวลมัน แต่ถ้ามองในมุมลบเนี่ยก็มาถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นรวมถึงโรคภัยด้วยนะ อันนี้ก็ต้องรู้นะของแต่ละคนแต่ถ้าเป็นอริเนี่ยน้าได้มองว่า เมื่อก่อนเนี่ย เราเคยมีศัตรูไหมที่เป็นพวกนักการเมืองผู้มีอิทธิพลต่างๆอะไรประมาณนี้ เนี่ยหรือชาวต่างชาติเองอ่ะเขาจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆกับตัวคุณได้อันนี้ต้องดูนะว่าบริบทเราไปเกี่ยวข้องกับคน ประเภทนี้หรือเปล่าหรือ เราอะเมื่อก่อนเนี่ยเรามีศัตรูไหมถ้ามีศัตรูระวังศัตรูเนี่ยจะมาเป็นปัญหาต่างๆให้เราเหมือนกันแต่ถ้าเป็นเรื่องของโรคภัยก็ต้องระวังโรค ความเครียดความวิตกกังวลโรคภูมิแพ้ต่างๆโรคลมทุกชนิดที่จะเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้ก็ให้ดูของแต่ละคนนะ ทีนี้เรามาดูที่ตำแหน่งปัตตานีบ้างตำแหน่งปัตตานีเป็นดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธ ก็มองว่า คนมีคู่คนมีแฟนคนคุยกันนะก็จะมีการพูดเข้าอกเข้าใจกันดี มีการจะเดินทางกับพาไป ไหว้พระหรือไปท่องเที่ยวซื้อของกินของใช้เข้าบ้านก็ได้นะแต่ในคนโสดเนี่ยคุณก็ จะเจอ จากการติดต่อสื่อสารการเดินทางรวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยนะ แล้วก็อาจจะมีบางคนก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้คุณรู้จักก็ได้อันนี้คือให้ดูของแต่ละคนเลย ส่วนคนที่หาคู่ผ่านแอปอันนี้ก็ต้องระวังดีๆแต่น้ามองว่าทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษานิสัยใจคอให้ดีๆนะ รวมถึงคนที่ แนะนำว่าถ้าคุณผิดหวังเรื่อง ความรักมาบ่อยๆเนี่ย ควรไปดูดวงไปดูว่าในพื้นชะตาเดิมเราเรื่องความรักดีไหม ถ้าดีก็มีไปแต่ถ้าไม่ดีเนี่ยให้ไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่ ทุกคือว่าง่ายๆว่าคุณจะรวยกว่าคนมีคู่อีก ทำไมเหตุผลเหรอเพราะอะไรไหม คุณมีเวลาไปพัฒนาหน้าที่การงานคุณให้เจริญเติบโตหาเงินทองได้เยอะคุณก็เที่ยวคุณก็ไม่ต้องใครตามหึงหวงคุณด้วย แล้วก็สายเปย์ก็ไม่ต้องไปเปย์ให้ใครเขาเพราะส่วนใหญ่ผิดหวังว่าสมหวัง และถ้าใครจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ยนะแนะนำว่าคุณก็ต้องมีหลายๆอย่างไปพิจารณาด้วยนะ เช่นครอบครัวคุณครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนาไหมเพราะศาสนาเขามีข้อจำกัดอยู่แล้วนิสัยไลฟ์สไตล์ไปด้วยกันหรือเปล่า ทีนี้เราก็ดูที่ตำแหน่งของมรณะมั่งตำแหน่งมรณะคือมองไว้สองมุมกันมุมบวกมาถึงการเปลี่ยนแปลงการเดินทางเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง ถ้ามุมลบก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น รวมถึงโรคภัย อย่างเงี้ยเป็นดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ก็มองว่า ตัวคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสำหรับตัวคุณเองก็ได้ อาจจะเดิมคนเป็นคนใจร้อน แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นตัวเองอาจจะปรับเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนบุคลิกของตัวเองให้เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้นแล้วก็เป็นคนใจเย็นลงทำอะไรก็มีความอดทนมากขึ้นอันนี้คือต้องดูมุมมองของแต่ละคนนะหรือบางคนจะเป็นการเดินทาง ไปไหนกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้คือให้ดูแต่ละคนนะ แต่ถ้าปัญหา ต่างๆเนี่ยก็มองว่า คุณอาจจะไม่สบาย เรื่องของสายตา ความดัน หัวใจ เบาหวาน แม้กระทั่งเรื่องของฟัน กระดูกเข่าอะไรเงี้ย คือ อาจจะเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยได้ คืออันนี้ให้ดูของแต่ละคนนะคะ แต่ทุกอย่างอะ ถ้ามันมีอาการอะไรเล็กๆน้อยๆเตือนคุณแล้วเนี่ย คุณก็ไปหาหมอนะ คิดว่ามันรักษาหายทันนะ ทีนี้ดูที่ดาวเกตกันบ้าง ดาวเกตเป็นตำแหน่งของเจ้าเรือนสุภะ สุภะก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ที่ไม่ใช่คุณพ่อ แต่ตรงนี้ก็หมายถึงคุณพ่อได้เหมือนกัน คือให้รวมกันอะทั้งคุณพ่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ ในที่ทำงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จัก รวมถึงสุภาพก็หมายถึงการเดินทางก็ได้ การประสบความสำเร็จก็ได้ คิดว่า บางคนจะมีการเดินทางเนี่ยไปในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะคะ จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรของแต่ละคนแหละ หรือบางคนน่ะ อาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องให้ประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรกันบ้าง บางคนก็อาจจะได้พบผู้หลักผู้ใหญ่โดยที่คุณไม่คาดคิดก็ได้นะคะ คืออันนี้ให้ดูของแต่ละคนเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งของกัมมะกันบ้าง ขอโทษนะคะ ตำแหน่งกัมมะเนี่ย เป็นเรื่องของการงาน เป็นดาวอาทิตย์ ก็บอกว่าตัวคุณจะได้มีการติดต่อสื่อสาร ในเรื่องของการงานกับ หน่วยงานราชการ วัดก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูว่าหน้าที่อาชีพการงานของเราเป็นยังไงนะ หรือต้องไปติดต่อกับ ข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือบางคนน่ะงานคุณน่ะจะต้องไปทำงานกลางแจ้งก็ได้ อันนี้ถ้าใครทำงานกลางแจ้งเนี่ยต้องระวังหน่อยนะ เพราะช่วงนี้อากาศมันร้อน หาก็เนี่ยพกน้ำดื่มไว้ด้วย แล้วก็ใส่หมวกหรือกางร่มก็ได้ค่ะ ไม่ต้องว่าจะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละ ตอนนี้มันร้อนอากาศมันร้อนเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ ทีนี้เตือนเรื่องของการงานนะ คิดว่าอาจจะมีชาววันพฤหัสบดีเนี่ยบางท่านนะ ที่อยากจะลาออกจากงานที่คุณทำอยู่เนี่ย อย่าเพิ่งลาออกจากงาน ทำที่เดิมก่อนค่ะ คุณไปดูดวงคุณว่ามีดวงที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองไหม ถ้ามีก็ทำ และไปดูเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวาร แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ย ให้นำเงินเก็บไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวมออมทองก็ได้ แต่ทุกการลงทุนคุณต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดี แต่ไม่แนะนำให้ออกเงินกู้นะ แล้วหรือ ใครที่จะลาออกจาก ที่ทำงานเนี่ย แล้วมาทำธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คุณนะถ้าลาออกมาคุณตั้งใจสนใจ ทำความเข้าใจธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ให้ดีๆ คุณต่อยอดสำเร็จ ธุรกิจแบบนี้เจริญรุ่งเรืองถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะ แล้วใครที่ทำธุรกิจแล้วมีปัญหาเนี่ย ให้กลับมามองที่ปัญหาของคุณเองว่าเกิดจากอะไร เกิดจากตัวเราหรือเปล่า เช่น ความขยัน ความเอาใจใส่ในธุรกิจเราน้อยไปไหม ให้เปรียบเทียบตอนที่ธุรกิจคุณรุ่งเรืองคุณมีวิถีชีวิตการทำงานแบบไหน แล้วคุณก็ไปดูในเรื่องของหุ้นส่วนกับบริวารแต่ละแผนกว่ามีการยักยอกภายในเกิดขึ้นหรือเปล่า ตัวผลิตภัณฑ์ และที่ผ่านมาคือโควิด คุณอาจจะมีการทำแผนสำรองก็ได้คราวหน้า ปัจจัยภายนอกคือ เป็นสิ่งที่คุณสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ คืออะไรบ้างล่ะ ตัวบุคคล ตัวผลิตภัณฑ์ การตลาด ระบบวิธีการทำงานต่างๆ รวมถึงจะนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยใช้ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้นะก็ฝากไว้นะ ทีนี้เราก็ตำแหน่งรับผลบ้างเห็นไหม ตำแหน่งรับผล ก็เป็น ตำแหน่งที่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคซะทีเดียวนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของการมีคนเขาได้ เงินสดมาให้ก็ได้ ได้เป็นของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้นะ หรือชื่อเสียงความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้ คือให้ดูของแต่ละคนนะคะ แต่ทีเนี้ยมาอยู่ตรงเนี้ยน้าก็บอกว่าอาจจะมีบางคนเนี่ย ต้องบอกก่อนนะ อาจจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนักรบ ในเรื่องของลาภผล อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของแต่ละคนเนาะ แล้วก็ บางคนเนี่ย อาจจะ ไปมีการไปสักยันต์ สักยันต์คือประเภทเดียว ค้าขายดี บางคนอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเป็นสายขาว จริงๆนะการสักยันต์น่ะนะ ฝากไว้นิดนึงนะ นะมองว่าถ้า ใครที่ไปสักยันต์ เกี่ยวเรื่องของการค้าขายให้คล่อง ค้าขายให้รวย คือคุณต้องปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบด้วยนะคะ ถ้าคุณทำได้เนี่ย ยันที่คุณไปสักมาเนี่ย พุทธคุณน่ะ จะดีมากเลย จะทำให้สิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ และอย่างหนึ่งคาถาเลย คาถาที่คนต้องมีเลย ดาวอังคารคืออะไร ขยันกดอดทน เนี่ยจะเกิดรับผลกับตัวคุณเอง อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ เพราะของแต่ละคนเนี่ยมุมมองมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ เราก็ดูที่ตำแหน่งวินาศกันบ้างนะคะ วินาศก็หมายถึง ให้มองสองมุม มุมบวกคือเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ กับ มุมลบหมายถึงปัญหาสิ่งต่างๆ รวมถึงโรคภัยเกิดขึ้นก็ได้ ถ้ามองตรงนี้ วินาศ ก็คืออะไร เป็นดาวพุธ กับดาว มฤตยู ถ้าพุธก็คือ การเจรจา สื่อสารต่างๆ แล้วก็เรื่องของ เอกสารสัญญาต่างๆ อันนี้คือให้ดูกันให้ดีๆ แล้วก็ ดาวมฤตยูคือ นวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆก็ได้ หรือสิ่งลี้ลับเร้นลับก็ได้นะคะ อันเนี้ย ถ้ามองไว้ ทั้งมันจะเป็นในด้านดีคือจะเป็นได้ทั้งมุมบวกกับมุมลบ มุมบวกก็สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ และมุมลบคืออาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆให้ตัวคุณเองก็ได้นะคะ ก็ให้ไปดูตาม บริบทของแต่ละคนแล้วกันว่า จะช่วยคุณในด้านแบบไหน แล้วก็จะไปเป็นในด้านลบแบบไหน เพราะว่าอย่าลืมนะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีแต่ละท่านเนี่ย วิถีชีวิตไม่เหมือนกันนะ รอบอายุก็ไม่เหมือนกัน ก็ต้องไปดูตามหน้างานของแต่ละคนแล้วกัน ไปปรับเปลี่ยนกันแล้วกันค่ะ ทีนี้เรื่องของสุขภาพเนี่ย ก็ให้ระวังเรื่องความเครียด ความวิตกกังวล โรคลม ภูมิแพ้ต่างๆ รวมถึงสายตา ความดัน หัวใจ เบาหวาน ฟัน กระดูก เข่า โรคเกาต์ เส้นประสาท รวมถึง แขน ปาก กระเพาะ ท้อง แล้วก็โรคที่ภายใน ก็คือพวกตับปอดอะไรเงี้ย แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูนะคะ คือทุกคนมีการตรวจสุขภาพกายประจำปีกันอยู่ใช่ไหม ให้สังเกตเรื่องของน้ำตาลกับไขมันว่าสูงไหม ถ้าสูงเนี่ยก็ถึงเวลาที่ต้องออกกำลังกายละ จะออกแบบไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบทุกคนถนัด แต่นะแนะนำว่าเป็นการเดินวันละ 5 กิโลสัก 6 เดือน ทดลองดูนะคะ ถ้าน้ำตาลไขมันลดลงเนี่ยก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะเราเข้าสังคมผู้สูงอายุ ก็ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรง ไปไหนไหนจะได้คล่องตัว ส่วนคนที่ น้ำตาลไขมันปกติก็ออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ แล้วเรื่องตาเตือนเรื่องการไปดูหมอเนี่ย อันนี้คือเป็นประสบการณ์ของน้านะ สมัยก่อนเนี่ยดูดวงไม่เป็น ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เลย ไปดูดวงว่าอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างชีวิตเรา ไปดูแล้วเขาทักว่าคุณมีเคราะห์คุณต้องสะเดาะเคราะห์นะ โดยการตัดเล็บตัดผมและเงินอีก 3,000 บาท แต่โดยธรรมคือโดยเราเป็นคนที่ เรียกเรื่องของธรรมะอยู่แล้ว ก็ใช้หลักธรรมะเข้าไปช่วย วัดสุทัศน์เนี่ยกลางวันน่ะเขาจะมีการสวดมนต์กันทุกวันอยู่แล้ว ก็กินข้าวเสร็จไปสวดมนต์ที่วัดสุทัศน์ กลับบ้านกลางคืนเราก็สวดมนต์ นั่งสมาธิของเราเนี่ย คือต้องยอมรับก่อนนะในชีวิตทุกคนเนี่ยมันจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น ใช่ไหมคะ น้าก็มี ผลปรากฏว่า น้าก็ได้การช่วยเหลือจาก คนอื่น ทุกครั้งที่มีปัญหาต่างๆตรงนั้นน่ะ ก็หมดไปคลี่คลายไปทางที่ดี อันนี้คือเป็นความเชื่อของน้านะน้าคิดว่ามันเกิดจากบุญกุศลที่เราทำนี่แหละ ก็เลยแนะนำว่าเวลาไปดูหมอที่ไหนและถูกทักแบบนี้ให้ไปทำบุญจะได้สบายใจ แล้วก็กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ไปขอพรท่าน ไปล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้าเนี่ยมาอาบ ผ้าถุงแม่คุณนะคะ สามารถครอบได้ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะ แล้วก็ใช้ผ้าถุงพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้เหมือนกัน เป็นการแก้เคล็ด คืออันนี้มันเป็นความเชื่อของคนโบราณ แต่น่าคิดว่าทดลองทำดูก็ไม่เสียหาย และสิ่งที่ใกล้ตัวผู้คนก็คือ การสวดมนต์ การนั่งสมาธินี่แหละ แต่อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติถึงจะเห็นผล น้าก็ขอแนะนำเรื่องการนั่งสมาธิละกัน เพราะหลักสูตรที่น้าศึกษามาเป็นของหลวงพ่อวิริยังวัดธรรมมงคล อันนี้ก็จะมีการสอนถึงเข้าระดับฌานเลยนะคะ อันนี้ที่น้าก็เรียนของน้ามา คือจะมีการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ บริกรรมคำว่าพุทโธ เอาไว้ที่ไหน เขามีที่เลือก หน้าผาก หัวใจ ท้อง คุณชอบอวัยวะส่วนไหน ก็พุทโธไว้ที่ส่วนนั้น จะเดิน จะนั่ง จะยืน จะนอน ทำได้หมด คุณก็ทำกันไว้วันละเล็กวันละน้อย เหมือนการหยอดกระปุกออมสินนะคะ วันหนึ่งกระปุกออมสินเนี่ย เต็ม บางทีไม่ทันเต็มอ่ะ คิดว่าทุกคนต้องมีของเก่ากันอยู่แล้ว กระปุกออมสินเนี้ยจะถูกเบิกมาใช้โดยอัตโนมัติ มาช่วยเหลือคุณเวลาคุณมีปัญหาเกิดขึ้น จะช่วยเหลือได้อย่างไรอ่ะ คนปฏิบัติจะรู้ แล้วใครที่เป็นโรคนอนไม่หลับ โรคเครียดต่างๆอ่ะ เวลานอนก็อย่างนี้เหมือนกัน พุทโธไปเรื่อยๆ โรคต่างๆเนี่ยจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะ ทีนี้นะก็ขอพูดถึงเรื่องของกรรม กรรมน่ะมีสองประเภทคือดีกับไม่ดีใช่ไหมคะ กรรมคือการกระทำ กรรมของเราก็คือการกระทำของเรานี่แหละ พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่า ไม่มีใครสามารถแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเอง โดยวิธีไหน คุณก็ไปหยิบยกนำหลักคำสอนพระพุทธเจ้า การศีลห้า การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ มาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณเจอมันจะเบาบางลงไป ทำให้มีวิธีแก้ไขปัญหาตรงนั้น และอย่างหนึ่งก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณ เกิดขึ้นยังไงเนี่ย ก็คือ จะค่อยๆมาทีเล็กทีละน้อย แต่ด้วยว่าเราทุกคนอะใจร้อน อยากให้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเราเร็วๆใช่ไหมคะ อันเนี้ย ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนกัน ทำไปเถอะค่ะ สิ่งต่างๆที่ทำเนี่ยนะ มันจะเป็นเขาเรียกเป็น กำแพงที่จะปกป้องคุ้มครองตัวคุณเนี่ย ให้ รอดจากสิ่งต่างๆ สิ่งที่ไม่ดีได้นะคะ แล้วความดีที่คุณทำหรือผลบุญกุศลเนี่ยก็จะติดตัวคุณไปตลอดนั่นแหละ อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ สุดท้ายเนี่ยนะก็บอกว่าชีวิตคือการเดินทาง ขอโทษค่ะ ถนนของทุกคนไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุด ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดกันได้ ปัญหาสิ่งต่างๆที่คุณเจอเนี่ยเป็นแบบทดสอบนะ ถ้าทุกคนผ่านกันไปได้ จะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้ตัวแกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ก็ขอฝากทุกคนจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ในคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียง หลายๆเสียงเนาะ ไงก็ขออภัยไว้ที่นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ